การพิมพ์ใบเรียกเก็บนะครับแล้วก็เช็คบิลนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าตรงพิมพ์บิลเนี่ยติ๊กถูกอยู่นะครับ ตรงพิมพ์บิลนี้ เรียกว่าเป็นการพิมพ์บิลก่อนชำระเงินเนาะเป็นการ เรียกดูรายการว่า บิลนี้มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะเช็คบิลนะครับ ว่าอันไหน ได้กินอันไหนไม่ได้กินนะครับ จะได้ทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ เมื่อเราติ๊กเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปนะครับ ในหน้าจอขาย มีลูกค้า โต๊ะนี้สั่งอาหารไป หรือว่ามีโต๊ะไหนนั่งอะไรอยู่ สมมติว่าโต๊ะ A1 เรียกเช็คบิลนะครับ ให้เรากดมาที่โต๊ะ A1 แล้วกดตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้ กดพิมพ์นะครับ จากนั้น ระบบจะพิมพ์ ยังไม่จ่ายเงินนะครับ พิมพ์โดยที่พิมพ์ใบเสร็จนะครับ โดยที่ยังไม่จ่ายเงิน เพื่อที่จะให้ลูกค้าดู นะครับ บิล A1 ก็ยังอยู่นะครับ เป็นการกดปุ่มนี้เพื่อพิมพ์บิล ไปให้ลูกค้าดูเฉยๆ แล้วถ้าลูกค้าโอเค ลูกค้าก็จะจ่ายเงินมานะครับ เราค่อยปิดบิลนะครับ ตรงนี้ เป็นการพิมพ์นะครับ โดยที่ยังไม่จ่ายเงินเพื่อให้ลูกค้าไปเช็คนะครับ ถ้าทุกอย่างโอเคก็รับเงินมาเลย เพื่อที่จะปิดบิลนะครับ นี่คือการพิมพ์บิลให้ลูกค้าเช็คบิลครับ